ເອົາ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າມາຮອດອັນນັ້ນນະ ສີ່ແຍກອັນນັ້ນປາກຊົມແລ້ວ ຊິຊິມຸ່ງໜ້າໄປເນາະ ໄປເມືອງຊຽງຄານນັ້ນແຫຼະ ອຳເພີເມືອງຊຽງຄານ ມັນຢູ່ສີ່ແຍກປາກຊົມຫັ້ນເນາະ ຜູ້ໃດຈັບ ຈີ ພີ ເອັສ ມັນມັກຫຼອກມັກຫຍັງຫັ້ນນະ ຄັນສີ່ແຍກອັນຕົວນັ້ນລະມັນມັກ ເຮົາລະຄິດວ່າອັນມັນລະຄິดว่าไปแล้วมันสิให้เลี้ยวซ้ายຫັ້นน่ะ เฮาละบ่เลี้ยวซ้ายเนาะ ถ้าเรามาซื่อเลยสี่แยกตัวนั้น มันจึงค่อยสิมาหาเชียงคาน เพราะว่าเชียงคานมันอยู่แคมน้ำของเนาะนะ เพราะว่า จี พี เอส นี่มันมันเขาเจ้าเคยผิดพลาดสุดหลายครั้งเนาะ มาหลายเทื่อ จี พี เอส นี่มันจังเทื่อมันฟ้าวไปเพราะว่าสัญญาณมันบ่อยากดีอะนะ เฮ็ดให้เฮ็ดให้มันไปบอกว่าเลี้ยวซ้ายเฮาล่ะเลี้ยวซ้ายอะผิดนะ ต้องไปซื้อเลยตลอด มีแต่ซื้อแต่ซื้ออย่างเดียวนะ นี่แหละมุ่งหน้าไปเชียงคานแล้วบัดนี้นะ ออกจากปากชมแล้วอำเภอเมืองปากชมมุ่งหน้าไปอำเภอเมืองเชียงคานเนาะ อีกน้อยเดียวก็ฮอดอีกประมาณ สามสามสิบลักก็ฮอดแล้วนี่นะ เบื้องขวามือก็แม่นแม่น้ำของนี่ เชียงคานตรงไปภูทอกตรงไป อันนี้ยังคือขึ้นอยู่กับปากชมอยู่นี่นะ แต่จะสิมุ่งหน้าไปเชียงคานพุ่นละนี่นะเนาะ เบื้องขวามือแม่น้ำของเนาะ แล้วก็แม่นสปปลาวเนาะ ขึ้นกับแขวงเวียงจันทน์เด้ตอนนี้นะเนาะ เมืองสนคามน่ะขึ้นกับแขวงเวียงจันทน์ไปแล้วบัดนี้นะนะ ที่ว่าออกจากนครหลวงเวียงจันทน์นะเมืองสังทองเนาะ เมืองสังทองแม่นอันซึ่งหน้ากันกับเมืองสังคมเนาะ สั่งคือกันเด้ สังคมอยู่ฟากไทยเนาะ สังทองอยู่ฟากลาว บัดนี้มาแม่นสนคาม อันเบื้องขวาฟากลาวเป็นสนคาม ฟากไทยก็แม่นปากสมและเชียงคานนี่นะ อธิบายให้ให้เข้าใจเหมือนกันระหว่างประเทศอันสปปลาวกับประเทศไทยหั่นนะ ไปลงไปลงสูง วัดป่าภูไก่ฟ้า อำเภอปากชมอยู่นี่นะ อีกสามสิบลักเนาะสามสิบกว่าลักฮอดเชียงคาน จากปากชมไปหาเชียงคานนี่ประมาณ สามหาสี่สิบลักนี่ สามสิบกว่าลักหาสี่สิบลักเนี่ย เนาะ เมืองต่อเมืองดิ เดี๋ยวนี้สองโมงยัง สาวเนาะสองโมงก็สิฮอดแล้ว ให้กินข้าวแล้ว หิวข้าวเลยท้องห้องกอดแกดกอดแกดเลยดิ บดข้าวสวยยังไม่ได้กินดีแต่กินข้าวเช้าอาวลาย แม่ของวิลล่า อำเภอเมืองปากชม ถึงไปยาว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  อีกสิบนาทีก็สิฮอดแล้วนี่ ยาวๆจากปากชมไปหามุ่งหน้าไป อันนั้นเชียงคานเด้อ จากเมืองปากชมมุ่งหน้าไปเมืองเชียงคาน ขันภาษาลาวนะ ภาษาลาวเอิ้นว่าเมืองดิ ภาษาไทยเอิ้นอำเภอ จังหวัดเนาะอันจังหวัดจังหวัดเลย เนาะหรือว่าแขวงเลยก็ว่าแม่น บ้านเฮาฝั่งบ้านเฮาก็แม่นขึ้นกับแขวงเวียงจันทน์เนาะ เมืองสารคามขึ้นกับแขวงเวียงจันทน์ ฝั่งนี้ก็แม่น อันนั้น เมืองอันปากชมไปหาเมืองปาก อันเมืองเชียงคานเนาะ อันน่ะขึ้นกับจังหวัดเลยหรือว่าแขวงเลยก็ว่าแม่น ทางขวามือเนาะฝั่งแม่น้ำของเพิ่นก็เฮ็ด อันป้องกันตะฝั่งเจือนสวยงามบ่เพิ่นย้านตะฝั่งเพิ่นเจือนนี่แต่ว่า เว้าเรื่องอัน อันนั้น แม่น้ำนี่บ่อยากเห็นละเห็นแต่เกาะเห็นแต่แก้งแก้งแก้งขี้โงด อันโงดโงนหินเนาะภาษาลาว เห็นแต่โงนหินหมายความว่า อันน่ะแก้งหั่นล่ะ แก้งหั่นล่ะแก้งคุดคูลงไปหาพุ่นล่ะ จนสุด แก้งอยู่ วัดหินหมากเป้งพุ่นแหละ ไปสุดอยู่หั่นแหละ สุดอยู่วัดหินหมากเป้งแล้วก็ยังมี พุ่นแหละแล้วต่อไปจึงค่อยแม่นเก้าเลี้ยวอันเก้าเลี้ยวถือว่าเป็นบ่อนโคตรคุยเลี้ยวๆแล้วก็บ่มีแก้งละจากเก้าเลี้ยวมาหา นครหลวงเวียงจันทน์มาหาท่าดอกท่าเดือมื้อนี้บ่มีละ มันน่ะ บ่มีละเป็นถือว่าเป็นธงหาบละ อยู่นี่ละมีแต่แก้งกับแก้งละมีแต่โงนหินกับโงนหินละ ขวามือนี่นะฝั่งลาวนี่นะ ฝั่งสปปลาวนะ เอามาเบิ่งให้เบิ่งยาวๆยาวๆนี่ หนทางก็คดๆไปคดๆมา นี่คดไปคดมาอยู่ตลอดทีแหละ ครับ รถพาท่านผู้ชมมาที่ว่ามา กินลมชมวิวเด้ บ่ได้ว่าตั้งมาแบบ มาเวียกมางานมาพักมาพอดก็ว่าแม่นรถเฮาก็แล่นบ่ต้องแล่นไวเพราะว่าหนทางมัน โคตรๆเลี้ยวๆแล่นยังเขาเจ้าแล่นสุดเจียดเจ็ดสิบนะ ไวสุดแล้วนั่นแล่นเจ็ดสิบ แปดสิบนี่ยังได้เป็นบาทเป็นบาทซื่อๆแล้วก็ได้เหยียบเบรก ส่วนหลายก็มีแต่เจ็ดสิบ เฉลี่ยละเจ็ดสิบ ถึงเทื่อก็ห้าสิบเทื่อก็สี่สิบพุ่น แปดสิบนี่โดนๆได้เทื่อนึงผู้เขาขับเก่งเออเขาแล่น ฮอต แปดสิบฮอตร้อยพุ่นแหล้ว แล้วข้าพเจ้าก็ บ่เอาฮอดพุ่น เนาะ เอาฮอดแต่แปดสิบพอแล้ว ฮอดซ่าได้ก็สร้างมันแล้ว อีกสามสิบลักฮอดเชียงคานนี่ สามสิบลักฮอดเชียงคานใกล้แล้ว อันนี้เพิ่นเฮ็ดตาฟังเจือนเรียบร้อยแต่โดนแล้ว สามสินโค้งเลย หนทางมันก็โอ้ยจบงามมาตรฐาน สากลพุ่นละนี่สองเลนแต่มาตรฐานสากลนะ นั่นน่ะ ปูอันที่ว่าเพิ่นปูอัน อัสฟัลต์คอนกรีตนี่ อันที่ว่าหนทางตัวนี้อันที่ว่าอยู่ในระดับขั้นที่ ขั้นที่สองนี่ เนาะ ขั้นที่สองจากว่า หรือว่าขั้นที่ ขั้นที่สอง ขั้นที่สองบวกพุ่นแหละ อันน่ะขั้นที่หนึ่งอ่ะมันแม่นปูอัน อันคอนกรีตเด้ คอนกรีตหรือว่าอัสฟัลต์คอนกรีตแนวหนาๆ แนวสิบเซนยี่สิบเซนพุ่นน่ะอันนั้นเขาเอิ้นขั้น ระดับที่หนึ่งเนาะขั้นที่หนึ่ง มาตรฐานที่หนึ่งเนาะคือ หนทางอันมิตรภาพทางหลวงชาติหมายเลขสองนั่นแหละอันนั้นมาตรฐาน ขั้นที่ระดับที่หนึ่ง อันนี้นี่ระดับที่สอง เนาะระดับที่สองก็บ่เพิ่นบ่ได้ปูหลายเนาะบ่ได้ปูหนาระดับที่สองคันที่สองก็ระดับที่สองบวกพุ่นล่ะคันระดับที่สามหั้นปูบางๆ ห้าเซนอันนี้ต้องเป็นสิบเซนนี่ต้องเป็นสิบเซนคันแม่นระดับอันนั้นต้องเป็นสิบกว่าเซนขึ้นเมือพุ่นล่ะยี่สิบเซนพุ่นล่ะนั่นน่ะปูละนาๆล่ะแล้วเพิ่นส่วนหลายเพิ่นบ่อั่นส่วนหลายเพิ่นบ่ปูอัสฟัลต์คอนกรีตเพิ่นเอาคอนกรีตโลดให้ได้สามสิบเซนสี่สิบเซนโลดมาตรฐานสากลแท้ๆนั่นน่ะแล้วขั้นระดับที่หนึ่งนั่นน่ะมาตรฐานคลาสเอิ้นคลาสเนาะคลาสที่หนึ่งแม่นคอนกรีตเสริมเหล็กสี่สิบเซนสามสิบเซนห้าสี่สิบเซนนั่นน่ะคลาสที่หนึ่ง A ที่หนึ่งอัน A เนาะคันที่หนึ่ง B หั้นแม่นอาจจะแม่นอัสฟัลต์อัสฟัลต์คอนกรีตหนาสิบเซนหรือว่าสิบห้าเซนหรือว่ายี่สิบเซนหั่นแหละคันคันคลาสคลาสที่สองเนาะคลาสที่สองน่ะแม่นคลาสที่สองน่ะแม่นคลาสที่สอง A เนาะแล้วแม่นอันอัสฟัลต์คอนกรีตหนาสิบเซนลงมาเนาะหนาสิบเซนนั้นสิบเซนหรือว่าหนาสิบห้าเซนหรือว่าสิบเซนเนาะบ่ให้หลุดคันอันอันคลาสที่สามแล้วแม่นปูอันอัสฟัลต์คอนกรีตนั่นน่ะห้าเซนลงมา ห้าเซนลงมาระดับที่สามคลาสที่สามคลาสที่สี่นั่นแลดยางบักไตคลาสที่สี่เป็นแลดยางบักไตแล้วก็เอาก้อนหินเทก้อนหินใส่อันนั้นคลาสที่สี่แต่ที่ถือบ่ถือข้าเจ้าก็เว้าไปเด้อถ้าว่าผิดให้อันวิชาเฉพาะทั้งเรื่องโยธาธิการหรือว่าขัวทางหั่นชี้แนะแด่เนาะในมาตรฐานน่ะการเฮ็ดทางนี่มีมีจักขั้นมีจักคลาสเนาะมีจักคลาสเนาะคลาสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบ่คลาสหรือว่า A B C D บ่ก็แล้วแต่นะนั้นชี้แนะได้ข้าเจ้าก็บ่บ่แม่นบ่ได้เรียนรู้วิชาเฉพาะเรื่องขัวทางเนาะหรือว่าเรื่องโยธาอันน่ะในในการในการสร้างทางหั่นน่ะชี้แนะแด่นะเพื่อจะได้เว้าให้มันถูกต้องเนาะ มาก็สิฮอดแล้วอดใจรอเชียงคานเลยดิเขตอำเภอเชียงคานนี่นี่แหละ จากปากชมมาหาเชียงคานแล้วบัดนี้นะ จากอำเภอปากชมมาหาอำเภอเชียงคาน ภาษาภาษาลาวเป็นจาก เมืองปากชมเข้าสู่เมืองเชียงคานแล้ว แลนอยู่นี่แม่นเมืองเชียงคานน่ะดิ เดี๋ยวนอกเมืองเขาว่า อีกประมาณนั้น ซาวลักก็ฮอด ใจกลางเมืองเชียงคานแล้วนี่นะ นี่ เบิ่งไปเบิ่งไปมันส่ง ดีแต่ว่ารถเขาเจ้าเขาแล่นบ่มีรถหลายคันแล่นนั่นนะ ก็มายอมมาแยมแดแต่ว่าเขาเจ้าก็แล่นไวเด้ตามเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าแล่นไวหลาย เขาเจ้าก็แล่นช้าๆเขาเจ้าต้องเจ็ดสิบแปดสิบเขาเจ้านี่สุดเจียดเจ็ดสิบนะ ยังบ่ได้นะเพราะทางโค้งแล้วก็ลุดลง ฮอดเจ็ดสิบแล้วฮอดทางโค้งแล้วก็ลุดลงอีกอย่างนี้กำลังเร่งนี่เนี่ย เร่งขึ้นฮอดแปดสิบนี่แหละ นี่ฮอดทางโค้งก็ลุดลงอีกนี่ ถือว่าได้แปดสิบเพียงเบิดเดียว เร่งหั่นน่ะ คันผู้เขาเก่งเขาก็สิแล่นฮอดร้อยได้หั่นแหละแต่ว่าอันนั้นเพื่อบ่มีเพื่อบ่ให้เฮาบ่ประมาทจนเกินไปแล้วก็ ถึงเฮาไปฮอดไวเขาจะฟ้าวฟังเวียกงานเขาเจ้าดิ จะแล่นไวเขาเจ้าก็เลยฮอดไวกว่าเฮา เฮาละฮอดช้าก่อนเขาเจ้าก็สร้างมันแหละช้าช้าๆได้พาเล่มงามเพิ่นว่า อันนี้สุดท้ายก็ลงมาเจ็ดสิบสิเอาแปดสิบบ่ได้เทื่อ ทางโค้งแล้วดิเลี้ยวทาง ทางโคตรๆเลี้ยวๆเลยดิ จะได้ได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบตลอดนะนี่นะ เจ็ดสิบตลอด นี่นะ แกล้งขุดกู้แกล้งอยู่นี่ปั๊ด ขวามือนี่ เขาเจ้าแลนมา ชั่วโมงปลายนะมันมีแต่แกล้งกับแกล้งมีแต่โงดหินกับโงดหินเลียวเห็นน้ำมันน้อยเดียว ยามนี่ยามมันแรงเด้ คันยามฝนทางนั้นก็มีน้ำเห็นน้ำแล้วบ่เห็นละโขดหินนะ
นี่ก็ไปเฮ็ดน้ำประปาอยู่เมืองเกาเลี้ยว
นั่นนะ
สาร
อันขวามือเป็นก้อเป็นดอนเป็นฝั่งลาวบ่ล่ะ ฝั่งลาวบ่ได้หั่นน่ะ แปลว่าไทยคันคนไทยนะไปหาปูหาปลาหั่นน่ะ แล้วหาได้ หาอันขี่เรือนะแล่นเรือจักรเรือหยัง แต่ว่าห้ามเด็ดขาด แล้วก็ ห้ามเด็ดขาดค้างคืนอยู่กับเกาะกับดอนนั่นเด้ เด็ดขาดกายห้าโมงแล้วบ่ได้เลย ได้อยู่เวลาแปดโมงหาห้าโมง แลงหั่น บ่แม่นอ่าคนคนคนชาวไทยว่าซั่นออกไป เที่ยวไปหาปูหาปลานะว่านหอกว่านแหน่นะ อยู่ได้แปดโมงหาห้าโมงแลงเนาะหมายความว่าไปว่านหอกว่านแหผู้ว่าก็มาพักอยู่เกาะอยู่ดอนโงดหินนั่นแหละได้แต่ว่าห้าโมงแลงแล้วเคี่ยวขึ้นมาฝั่งไทยคันบ่ขึ้นมาหั่นน่ะมีอันเรือของของอันเนาะของทางกองทัพทางทหารฝ่ายลาวดิหรือว่าตำรวจชายแดนนั่นแหละขี่เรือมาแล้วก็มาเก็บเอาเจ้าไปแล้วแหละ <laughs> ไปขังไว้อยู่ฝั่งลาวพุ่นแหละนะอันนี้เว้าให้ฟังสิแม่นหรือบ่แม่นได้ได้ยินมาแนวนั้นที่จริงฟังไว้แล้วก็มื้อต่อมาก็ปรับไหมเสียค่าปรับไหมเพิ่นถือว่าใส่โทษอะดิคืนหนึ่งเลยดินอนอยู่กองตำรวจแล้วบ่แม่นบ่แม่นคุกดอกกับให้พักให้ผ่อนอยู่กับอันกองบัญชาการหั่นนอนอยู่หั่นมีข้าวเอาข้าวให้กินแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ถูกปรับไหมมาใหม่แล้วก็ส่งข้ามมาฝั่งลาวฝั่งไทยคืนนะอันนี้มันเป็นกฎกฎหมายระหว่างประเทศอันหนึ่งเนาะเป็นการถ้าล่วงล้ำหมายความว่าเกาะดอนต่างๆมันเป็นของสปปลาวนะแต่ว่าบ่บ่ได้ห่วงห้ามว่ายามมื้อยามมื้อเว้นนี่บ่ห่วงห้ามเจ้าอยากมาพักผ่อนนอนพักผ่อนอยู่เกาะอยู่ดอนหันได้หาปูหาปลาแล้วก็มาใจปูจับปลาใส่กระด้งก็อย่างไว้แล้วก็ฮอดห้าโมงแลงอ้าวสิค่ำแล้วก็เที่ยวย่างกลับคืนมาอันอันที่กลับมาฟังที่หรือว่าขี่เรือเลาะขึ้นมาฐานท่าด่านเออท่าท่าเรือท่าบ้านตนเองพี่ก็แล้วไปประชาชนเขาเจ้าก็ฮู้ดีว่าบ่ได้ถูกดอกส่วนหลายแม่นส่วนหลายล่ะแม่นนักท่องเที่ยวเด้อชาวไทยที่ว่าเพิ่นบ่เข้าใจเนาะพากันไปนอนอาบแดดนอนตึกปอกตึกป่าเอออันนั้นสิไปตั้งแคมป์เนาะนี่ละคักหลายม่วนหลายงามหลายเลยสิไปตั้งแคมป์อันอันอันใส่อันเกาะดอนหั่นโอ้ยเบิดเท่านั้นเขาจะตั้งก็ตั้งอยู่อันแคมป์ท่าของตัวเองที่บ่ให้ไปตั้งอยู่เกาะอยู่ดอนอยู่แก้งคุดอันน่ะตั้งบ่ได้นะเรื่องราวนั้นอันนั้นที่ว่าถูกหรือผิดขอโทษขออภัยก็เว้าไปตามว่ากฎหมายเนาะระหว่างประเทศนะยุติก่อน